หนึ่ง อาหารเช้า อ้วนสุดๆ คนมีพุงอยากลดน้ำหนักเร็วๆเนี่ยห้ามกินเด็ดขาดเลยนะครับหมอโอ๊คไลฟ์สวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้หมออยากจะมาแบ่งปันถึงห้าบวกหนึ่งอาหารเช้านะ ก่อนอื่นเพื่อนๆครับ นิยามคำว่าอาหารเช้าเนี่ยคืออาหารมื้อแรกจะเป็นกี่โมงก็ได้นะ แล้วถ้าจะลดความอ้วนล่ะหมอโอ๊คต้องทำยังไงนะ ก่อนอื่นเพื่อนๆครับ เข้าใจกฎของร่างกายเราก่อนนะ ร่างกายเรามีพลังงานสองช่องทางก็คือร่างกายเพื่อนๆจะมีแป้งเป็นพลังงานที่ใช้ก่อนทันที และจะมีไขมันที่เพื่อนๆเก็บไว้ในพุง ร่างกายเพื่อนๆจะเลือกใช้แป้งก่อนก็คือน้ำตาล แล้วถึงจะไปใช้ไขมันนะครับ ซึ่งเขามีฮอร์โมนควบคุมก็คืออินซูลิน ต้องรู้จักอินซูลินนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะผอม ถ้าเราเข้าใจแค่กฎเนี้ยนะครับ ก็คือกฎของฮอร์โมนและการใช้พลังงานสองรูปแบบ เพื่อนๆจะเลือกกินอาหารเช้าแบบไหนก็ได้ อาหารอย่างที่หนึ่งอันตรายมากอ้วนมากที่คนส่วนใหญ่ชอบกินก็คือซีเรียล เพื่อนๆครับซีเรียลนี่อ้วนมากๆ อร่อยนะหวานกินไปแล้วเหมือนจะอิ่มแป๊บเดียว แล้วอีกสักพักหนึ่งเพื่อนๆก็จะรู้สึกวิววิวแล้วก็มันก็จะไม่อิ่ม เพราะอะไรซีเรียลถึงอ้วนซีเรียลเนี่ยเขาคือธัญพืชที่ถูกขัดสีออกแล้วแปลงรูปมาอยู่ในรูปของซีเรียลที่มีสีเขียว สีชมพู สีอะไรก็แล้วแต่สีสายรุ้ง สีพวกนี้เป็นสารพิษด้วยต่อเชื้อในลำไส้เพื่อนๆด้วยนะครับ เชื้อในลำไส้ของเราเนี่ยมีผลอย่างยิ่งเลยในการลดน้ำหนัก เขาตรวจอึคนที่อ้วนกับตรวจอึคนที่ผอม คนที่อ้วนก็จะมีเชื้อเลว เชื้อที่ไม่ดีเยอะ คนที่ผอมก็จะมีเชื้อตัวที่ช่วยให้ผอมเนี่ยเยอะ ไอตัวที่เลวๆก็จะไม่ค่อยมี แล้วไอ้สีแดงสีอาหารนะมันทำร้ายเชื้อดีในลำไส้ของเพื่อนๆ ใครที่ยิ่งแพ้กลูเตนหรือว่าเป็นคนแพ้ง่าย พิมพ์กอไก่ให้หมกหน่อยนะครับ เพื่อนๆอาจจะกินซีเรียลเหล่านี้แล้วก็มีอาการลองสังเกตดูหมกแนะนำให้เปลี่ยนลองไปซื้อซีเรียลที่ทำมาจาก unrefined นะครับ unrefined แปลว่าไม่ขัดสี ถ้าเป็นไปได้หาที่มัน gluten free และ non จี เอ็ม โอ ด้วย ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงไปเลย ไปกินข้าวกล้อง หรือข้าวโอ๊ตขอ non จี เอ็ม โอ กับ organic แล้วก็อ่านฉลากด้วยว่ามีน้ำตาลไหมใส่อะไรบ้าง อย่าลืมอ่านฉลากด้วย ดูว่าน้ำตาลเท่าไหร่ กากใยเท่าไหร่ เพราะกากใยที่สูงน้ำตาลที่ต่ำคือสิ่งที่เราอยากได้ ถ้าเพื่อนๆอยากผอม อยากหน้าเด็ก อยากบำรุงลำไส้ ต้องลดน้ำตาล เพิ่มกากใย สูตรหมอคือดื่มนมธัญพืช พวกพิสตาชิโอนะ พวกอัลมอนด์ พวกถั่วเหลืองที่ไม่แปรรูปเยอะ ไม่ได้ผสมน้ำตาล หรือว่าไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเข้ามา เอาซีเรียลเปลี่ยนใหม่ ซีเรียลเป็นไม่ขัดสี นมธัญพืชหวานน้อย non จี เอ็ม โอ และออร์แกนิก สองอย่างนะ แทนซีเรียลขัดสีนะครับ ใครกินซีเรียลอยู่บ้างนะครับ พิมพ์กอไก่ให้หมอหน่อยนะ แมกนีเซียมใครที่นอนหลับยากเพื่อนๆลองไปหากินกันเสริมก็ได้นะครับแต่ต้องเป็นฟอร์ม bisglycinate คือมีโมเลกุลไกลซีนสองตัวร่วมกับแมกนีเซียมนะจะผ่อนคลายกล่อมประสาทนะหรือถ้าเพื่อนๆอยากจะศึกษาดูตัวอย่างสูตรของหมอโอ๊คก็พิมพ์ว่าสนใจแม็กข้อที่สองข้าวเหนียวไก่ทอดจริงๆไก่ทอดเองอ้วนไหมไก่จริงๆก็ไม่อ้วนมากนะครับปัญหาคือมันทอดนี่แหละแล้วน้ำมันที่ใช้ทอดนี่แหละมันแย่สองเด้งเลยเด้งหนึ่งคือน้ำมันที่เขาใช้ก็คือน้ำมันพืชแปลงรูปหมอจะพูดเสมอนะครับเพื่อนๆว่าน้ำมันพืชแปลงรูปคือยาพิษน้ำมันพืชแปลงรูปที่ใช้ทอดไก่มีอะไรบ้างแล้วเพื่อนๆลองไปเช็คดูเช่นน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันทานตะวันน้ำมันคาโนล่าน้ำมันดอกคำฝอยน้ำมัน cotton seed สีเหลืองๆขวดใสๆพลาสติกน้ำมันเหล่านี้ที่เขาไปใช้ทอดไก่ทอดซ้ำๆด้วยนะถ้าน้ำมันมันดำแล้วเรากินของทอดจากน้ำมันนั้นมานะเพื่อนๆมันคือสารก่อมะเร็งพี่บอกโมกเลยว่าน้ำมันพืชแปลงรูปโดยเฉพาะน้ำมันพืชแปลงรูปที่เอาไปทอดซ้ำคือยาพิษเหมือนน้ำตาลในปริมาณมากจนเกินไปโดยเฉพาะน้ำตาลสังเคราะห์เนี่ยดังนั้นไก่ทอดแป้งทอดน้ำมันแล้วน้ำมันพืชแปลงรูปน้ำมันพืชทอดซ้ำมารวมกันแคลอรี่ก็กระฉูดไปละข้าวเหนียวอีกกระทงหนึ่งข้าวเหนียวอ้วนมากอร่อยมากแล้วก็อ้วนมากอะไรที่มันอร่อยไม่ค่อยดีแทนที่เราจะกินข้าวเหนียวสีขาวก็เปลี่ยนมาเป็นข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่นะเดี๋ยวนี้มีเยอะแต่เพื่อนๆต้องสังเกตดีๆนะว่ามันดำทั้งทั้งอันเลยไหมมีเปลือกทุกอันเลยหรือเปล่าเพราะว่าส่วนใหญ่นะเนี่ยเขาไปหุงสีมันก็จะกระจายทำให้เราคิดว่าเนี่ยคือข้าวเหนียวดำแต่จริงๆแล้วนะครับอาจจะมีเจ้าส่วนของข้าวเหนียวดำหรือว่าไรซ์เบอร์รี่นะครับนิดเดียวเองถ้าเป็นไปได้เลยก็หลีกเลี่ยงหรือว่ากินแค่ครึ่งปริมาณของที่เรากินอยู่ดังนั้นลดข้าวเหนียวเปลี่ยนเป็นข้าวเหนียวดำเปลี่ยนไก่ทอดไปเป็นหมูปิ้งแต่ขอหมูปิ้งที่มันน้อยแล้วก็ตัดเอาส่วนไหม้ออกไปด้วยนะครับใครชอบกินหมูปิ้งปิ้งกดหนึ่งใครชอบไก่ทอดกดสองใครชอบหมูทอดกดสามใครชอบข้าวเหนียวกดสี่ตอนนี้ถ้าผมจะกินแล้วผมแนะนำให้เพื่อนเปลี่ยนมาเป็นหมูปิ้งบวกกับไข่ต้มบวกกับแตงกวาหรือว่ามีผักอะไรให้เพื่อนๆมาได้ไหมถ้าจะต้องกินจริงๆถึงอาหารอย่างที่สามนั่นก็คือน้ำหวานกาแฟชานมนมสดนะนมโกโก้น้ำเต้าหู้นมเปรี้ยวจืดครับผมอยากจะบอกว่าแย่กับแย่นะอ้วนกับอ้วนการที่เพื่อนๆดื่มชากาแฟน้ำหวานตอนเช้านะครับยิ่งเป็นชาโบราณใส่นมข้นนมหอมๆนะใครชอบดื่มหรือว่าชอบกินใครดื่มกาแฟหวานกดหนึ่งนะใครดื่มชาไทยกดสองใครดื่มชาเขียวนะมันหวานนะครับกดสามใครดื่มนมทุกอย่างเลยที่มันหวานกดสี่ถ้าเป็นการดื่มโดยเฉพาะน้ำหวานที่มีน้ำตาลเนี่ยร่างกายเพื่อนๆจะยิ่งดูดซึมเร็วมากนะครับย้ำนะครับเพื่อนๆครับน้ำตาลที่อยู่ในน้ำหวานแทบจะทุกอย่าง รวมถึงน้ำเชื่อมคือน้ำตาลข้าวโพด ซึ่งน้ำตาลข้าวโพดเนี่ยแย่กว่าน้ำตาลช้อนโต๊ะทั่วไป เพราะเขาดัดแปลงทางสัดส่วนกลูโคสและฟรุกโตสนะ แล้วตับเพื่อนๆต้องเผาผลาญหนักมาก แล้วจะเกิดสารพิษเช่นกรดยูริก เพิ่มความดันทำให้เป็นเกาต์ทำให้หลอดเลือดอักเสบตาลถ้าอ้วนอยู่ดื่มน้ำหวานเข้าไป ตับไม่รู้จะเอาตาลไปไว้ไหน ตับก็เปลี่ยนน้ำตาลเป็นไขมันเป็นไตรกลีเซอไรด์ไขมันพอกตับเลยนะครับ อันเนี้ยคือสาเหตุเลย น้ำตาล high fructose corn syrup ในน้ำหวานจะทำให้อินซูลินหลั่งสูงและเร็วมาก จะหลั่งปุ๊บแล้วก็ลงเร็ว หิวเร็ว โหยเร็ว วิวเร็ว อยากหวานเร็ว ก็วนอยู่อย่างนี้ กลายเป็นวัฏจักรอุบาทครับ น้ำตาลเนี่ยทำให้สมองของเราหลั่งสารสื่อประสาทมีความสุขเนาะอย่างพวกโดปามีน เซโรโทนิน ช่วยยับยั้งความเจ็บปวดได้ด้วย ดังนั้นน้ำตาลเนี่ยมันคือยาเสพติดต้องดูให้ดี ยิ่งโดยเฉพาะถ้าเพื่อนๆอ้วน มีพุงเป็นเบาหวาน เป็นความดัน เป็นไขมัน เป็นไขมันพอกตับ ต้องหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำหวานในตอนเช้า ให้กินสูตรหมอโอ๊คคือกาแฟดำไม่ใส่อะไรเลย ไม่ครีม ไม่หวาน ไม่น้ำตาล ไม่น้ำตาลเทียม ขอแบบธรรมชาติจัดมาให้ ถ้าจะให้ดีเอาเป็นแบบสกัดเย็นแบบ cold brew นะ ถ้าจะให้ดีขอเป็นเมล็ดกาแฟออร์แกนิกด้วย ใครยังไม่รู้เลยหมอโอ๊คมีสูตรกาแฟยังไงนะ พิมพ์ว่ากาแฟ ดีไปกว่านั้น ลองหาสารคีโตน ไม่ว่าจะเป็นจากคีโตนธรรมชาตินะ คีโตนเบอร์รี่สกัด หรือว่า เอ็ม ซี ที oil กินกับกาแฟตอนเช้าตอนที่เราทำ ไอ เอฟ คีโตเบอรี่สกัด หรือว่า raspberry ketone มันเป็นสารสกัดมาจาก raspberry แล้วก็มีคีโตนด้วย คีโตนคือไขมันโซ่ขนาดกลางที่มีอยู่ในน้ำมัน เอ็ม ซี ที น้ำมันมะพร้าว เอ็ม ซี ที นะ ถ้าจะให้ดีก็ต้องเป็น ซี แปด ซึ่งการเสริมนะฮะหรือว่าการกิน เอ็ม ซี ที นะครับจะมาจาก raspberry หรือจะมาจากมะพร้าวเนี่ยช่วยฝึกร่างกายเพื่อนๆให้ใช้ไขมันเป็นพลังงาน แล้วการใช้คีโตนเป็นพลังงาน โดยเฉพาะที่สมองมันเป็นพลังงานที่สะอาด เปลี่ยนจากพลังงานเคมีเป็นพลังงานชีวะเนี่ยน้อยกว่า เราจะมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับถ้าเพื่อนๆอยากดูตัวอย่างคีโตนเบอรี่ของหมอโอ๊คก็พิมพ์ว่าคีโตนะครับหรือว่าคีโทนนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้ผมอยากจะบอกว่ามันช่วยเร่งเผาผลาญได้เล็กน้อยนะครับไม่ใช่ยาวิเศษ ข้อที่สี่ ผลไม้หวานหวานเช่นกล้วยมะม่วงแอปเปิ้ลองุ่นลำไยจีอ้วนมากกล้วยเนี่ยดีถ้าเราไปออกกำลังกาย burn เขาออกนะครับแต่ว่ากล้วยถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าสุกจัดๆยิ่งน้ำตาลสูงนะครับนะถ้าลูกใหญ่ๆเลยเท่ากับข้าวหนึ่งครึ่งถึงสองทัพพีเลยนะแป้งแบบห้าสิบกรัม เปลี่ยนใหม่ผลไม้สูตรหมอโอ๊คนะครับที่จะช่วยลดพุงคืออันดับแรกผลไม้ของเพื่อนๆเนี่ยต้องมีสีเข้มๆเช่นสีม่วงสีแดงสีส้มสีเหลืองเขียวก็ได้อย่างเช่นในพริกหยวกสีเขียวกีวีสีเขียวฝรั่งนอกจากสีเข้มแล้วต้องมีวิตามินสูงเน้นไปที่วิตามินซี เป็นสารที่ช่วยสร้างสารสื่อประสาทพวก norepinephrine epinephrine ด้วยนะครับ ซึ่งวิตามินซีถ้าขาดเนี่ยบางคนอาจจะลดน้ำหนักยาก แล้วถ้าวิตามินซีขาดเยอะๆเลย เพื่อนๆก็เป็น scurvy นะแล้วก็ปิดแล้วก็เปิด ผิวก็อาจจะไม่เต่งตึง ผิวก็อาจจะแตกง่าย อะไรวิตามินซีสูง ฝรั่งกีวีทอง มะขามป้อมแม้มะยม ส้ม มะนาว หรือจะเป็นบลูเบอร์รี่นะครับบลูเบอร์รี่นะเข้มไหมเข้มหวานไหมไม่ค่อยหวาน แต่สารชะลอวัยเยอะมากนะครับ ให้กินแบบนี้แทนผลไม้หวาน ที่ สาม มีกากใยนะครับและมีสารชะลอวัยสารพฤกษาเคมีนะครับอย่างเช่นในบลูเบอร์รี่เนี่ยเปลือกสีม่วงๆของเขาเนี่ยนะครับมีสารที่มีชื่อว่า pterostilbene และสาร resveratrol นะครับเป็นสารชะลอวัย เป็นสารที่อยู่ในเปลือกสีเข้มๆของผลไม้ จะไปกระตุ้นกระบวนการเหนือกรรมพันธุ์ กระตุ้น epigenetic ของเพื่อนๆทำให้เซลล์ของเพื่อนๆเนี่ยทนทานต่อสารอนุมูลอิสระหรือว่า radical oxygen species นะครับสารเหล่านี้ทำให้เซลล์เพื่อนๆแข็งแรงนะสู้กับผู้ร้ายที่จะทำให้เราแก่ทำให้เราเหี่ยวได้ ดังนั้นกินบลูเบอร์รี่กีวีทองฝรั่งพริกหวาน ไม่ชอบกินผลไม้มันเปรี้ยวนะครับหรือว่าไม่ชอบกินผักเลย จะกินวิตามินซีสารพวกนี้เสริมได้ไหมนะครับผมแนะนำให้กินอาหารเป็นยา แต่ถ้าเพื่อนๆกินสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว แล้วอยากจะเสริมเข้ามาเสริมได้ ส่วนตัวเองบอกก็กินวิตามินซีและสารเสริมอาหารที่อาจจะช่วยชะลอวัยได้ก็คือ เอ็น เอ็ม เอ็น และ resveratrol เนาะวิตามินซีของหมอโอ๊คเป็นฟอร์มไลโปโซม มี สาม รูปแบบละลายในน้ำและไขมันนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจ C หรือสนใจย้อนวัยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่มี เอ็น เอ็ม เอ็น นะครับ เป็นพลังงานระดับเซลล์และ resveratrol รวมกันในหนึ่งเดียว แล้วก็อย่าลืมว่าต้องกินอาหารธรรมชาติให้เป็นยาก่อนนะครับ ห้า นะครับ ก็คือขนมปังปาท่องโก๋แซนด์วิช ขนมปังขาวคือน้ำตาลดีๆ นี่เองนะครับ มันคือน้ำตาลที่แย่กว่าน้ำตาลช้อนโต๊ะอีก ถ้าเอาขนมปังไปขัดสี ดัชนีน้ำตาลสูงกว่าน้ำตาลช้อนโต๊ะนิดนึงด้วยนะครับ ไม่ต่างกันเลย มันแย่กว่าด้วย แล้วก็ดัดแปลงทางพันธุกรรมหรือเปล่า ก็อาจจะใช่นะครับ ซึ่งผลระยะสั้นมีปัญหาไหม อาจจะไม่ แต่นานๆไปล่ะนะครับพบว่าอาหารที่มีวัตถุดิบทำมาจากการดัดแปลงทางพันธุกรรม จะทำร้ายเชื้อในลำไส้ของเรา อาจจะทำให้อ้วนง่ายขึ้น แพ้ง่าย เป็นภูมิแพ้ลำไส้รั่ว มันลิงก์ไปทุกอวัยวะเลย มี gut brain connection นะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างลำไส้และสมอง มี gut lung connection ด้วย ปอดเราก็ลิงก์กับลำไส้เรา ดังนั้นพยายามลดขนมปังขาว ลดปาท่องโก๋ ลดแซนด์วิชสีขาวที่มีมายองเนสที่มีปูอัดเปลี่ยนใหม่ ขนมปังสูตรหมอโอ๊คกินยังไงให้พุงลงเร็วๆ คือขนมปัง rye bread sourdough bread lactic acid producing bread หรือว่าขนมปังอะไรก็ได้ที่ทำมาจากเชื้อที่เชื้อที่มันสร้างกรดเขาเป็นเชื้อดีจะไปบำรุงลำไส้เพื่อนๆทำให้เพื่อนๆเนี่ยลดพุงได้เร็วขึ้น แล้วไปกินโปรไบโอติกมาทดแทนได้ไหมนะครับ ได้และไม่ได้นะครับ ได้ในเรื่องของเชื้อที่เรากินมา เราก็ได้เชื้อดีตรงนั้นมานะครับ แต่ว่าเชื้อบางตัว กินจากโปรไบโอติกไม่ได้นะครับโปรไบโอติกเลือกยังไงนะครับถ้าใครอยากศึกษาเพิ่มเติมว่าเอ๊ะโปรไบโอติกหมอมีเชื้อกี่ตัวต้องเลือกยังไงนะครับให้พิมพ์ว่าสนใจเชื้อนะครับเชื้อบางตัวอย่าง Akkermansia ที่อยู่ในทับทิมนะครับไม่สามารถกินจากโปรไบโอติกได้สูตรหมอกินทับทิมหรือน้ำทับทิมวันละนิดนะแล้วไปเพิ่มขนมปังธรรมชาติที่มาจากพวก lactic acid producing กรดแลคติก sourdough หรือว่าไรข้อสุดท้ายนะครับข้าวขาวบวกกับหมูกรอบเช่นข้าวขาหมูข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงก็คือเมนูอาหารตามสั่งที่มีข้าวขาวบวกกับเนื้อสัตว์ทอดแคลอรี่ห้า หก เจ็ดร้อย แปดร้อยนะเปลี่ยนใหม่ไม่เอาข้าวขาวมีกากใยไหมไม่มีสารพฤกษาเคมีมีไหมแทบไม่มีเลยพลังงานล่ะเต็มเลยนะครับพลังงานจากแป้งด้วยไม่มีโปรตีนเลยนะครับเมนูเนื้อสัตว์ทอดก็กลับไปเหมือนเดิมเหมือนเป็นข้อที่หนึ่งนะครับก็คือโปรตีนมันก็โอเคแหละแต่ว่าการเราเอาพวกสิ่งเหล่านี้ไปซุปแป้งเอาไปทอดเอาไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ดีเปลี่ยนใหม่ข้าวมันไก่ทอดให้กินไปเป็นไก่ต้มหรือให้กินไก่ต้มมากกว่าไก่ทอดนะใครชอบข้าวมันไก่ทอดนะพิมพ์ว่าชอบข้าวขาวเปลี่ยนใหม่สั่งครึ่งเดียวเราบอกสั่งพิเศษไก่ต้มให้กินแตงกวามากกว่ากินข้าวนะดังนั้นเปลี่ยนไก่ทอดเป็นไก่ต้มหรือผสมกันเอาต้มมากกว่าทอดลดข้าวขาวถ้าจะให้ดีเอาข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่พกไปเองเพิ่มแตงกวาสั่งน้ำซุปที่มีฟักนะครับกินฟักให้อิ่มมากกว่าข้าวนะส่วนใหญ่ร้านข้าวมันไก่มีไข่ต้มขายอยู่ด้วยแล้วก็บอกเอาไข่ต้มสองฟองผู้หญิงชายสามฟองนะครับโอเคไหมใครจะลองสูตรหมอโอ๊คบ้างนะครับนะพิมพ์ว่าทำสูตรหมอโอ๊คแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบความรู้ลึกๆแบบนี้นะครับเรียนเพิ่มเติมได้ในคอร์ส ไอ เอฟ สรุปความรู้ในคลิป YouTube มากกว่าสามร้อยความรู้รวมถึงอัปเดตหนังสือทั้งหมดเนี่ยนะที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำ ไอ เอฟ การกินอาหารให้ชะลอวัยทุกอย่างที่เพื่อนๆต้องรู้ถ้าอยากจะพุงยุบหน้าเด็กและชะลอวัยนะครับเพื่อนๆก็พิมพ์ว่าสนใจ ไอ เอฟ นะครับแค่วันนี้เพื่อนๆเข้าใจว่าพลังงานมีสองช่องทางที่เราต้องใช้ลดของทอดลงนะครับลดพลังงานที่มันไม่มีกากใยไม่มีวิตามินไม่มีสารพฤกษาเคมีนะครับเราเพิ่มโปรตีนไขมันดีกากใยไฟเบอร์และสารพฤกษาเคมีรวมถึงวิตามินแค่นี้นะครับร่างกายเพื่อนๆก็จะปรับสวิตช์การใช้แป้งเปลี่ยนมาเป็นใช้ไขมันนะครับจริงๆเราเข้าเช้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องกินถ้าเรายังไม่หิวตื่นเช้ามาดื่มน้ำทำ ไอ เอฟ ฝึกทำ ไอ เอฟ ทุกคนควรที่จะต้องทำ ไอ เอฟ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้น้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ไม่ได้ท้องอยู่ไม่ได้เป็นโรคเรื้อรังรุนแรงนะครับควรจะทำ ไอ เอฟ ทุกวันนะครับสูตรพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกเช่นตื่นมาหกโมงยังไม่หิวดื่มน้ำก่อนห้าร้อยซีซีแล้วก็รออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งไปดื่มกาแฟหวานถ้าจะดื่มอยากดื่มจริงๆก็ดื่มกาแฟดำหลังจากนั้นไปออกกำลังกายนะลองไปออกกำลังกายเดินยี่สิบนาทีก็ได้ประโยชน์แล้วหิวไปกินข้าวเช้าและมื้อเช้าที่อ้วนสุดๆอันแรกก็คือซีเรียลหวานๆใส่นมนะครับมีแต่น้ำตาลมีแต่ของหวานมีแต่สารสีมีแต่ของปรุงแต่งนะครับอินซูลินก็หลั่งเยอะเป็นแป้งเข้าไปอีกเปลี่ยนเป็นข้าวโอ๊ตธรรมชาติออร์แกนิก non จี เอ็ม โอ ถ้าอยากเพิ่มความหวานเล็กน้อยก็เอาน้ำผึ้งป่าธรรมชาติ เพิ่มอะโวคาโดอีกนิดนึง เพิ่มถั่วแข็งธรรมชาติอีกหน่อยหนึ่ง อันที่สองคือข้าวพวกข้าวเหนียวไก่ทอดนะครับ ข้าวเหนียวเองแย่กว่าข้าวขาว ดัชนีน้ำตาลสูงกว่า พลังงานสูงกว่า อิ่มเหมือนจะอิ่มอ่ะ แต่ว่ามันอิ่มแป๊บเดียว เพราะน้ำตาลมันพุ่งพุบเอาอิ่มแบบพอดีนะ ก็คือเป็นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่เหนียวก็จะดีกว่านะ ถ้าเป็นไปได้เลยเปลี่ยนจากไก่ทอดเป็นหมูปิ้ง หรือว่าอะไรที่มันย่างแล้วก็ตัดไหม้ออก แล้วก็ขอแตงกวาเพิ่ม ขอไข่ต้มเพิ่มนะกินข้าวให้แค่พอไม่เค็ม อันที่สามคือเครื่องดื่มหวานๆอันตรายมากอ้วนมาก ชา กาแฟนะครับ นมข้น ให้กินกาแฟดำ ชาเขียว ชาดำ ชาหมัก ทุกอย่างไม่หวาน จะใส่คีโตนนะครับก็ได้ ขออย่าหวาน อย่าครีม อย่าน้ำตาลเทียม อย่าคอลลาเจน และข้อที่สี่คือพวกผลไม้นะครับ อ้วนมากเลย ตอนเช้าโดยเฉพาะองุ่น กล้วย มังคุด อ้วนมากๆ ห้ามกินเยอะๆแทนข้าวนะครับ ไม่เอา ถ้าจะกินให้ลดข้าว แล้วก็หาผลไม้ที่วิตามินซีสูง สารชะลอวัยสูง อย่างเช่นฝรั่ง กีวีทอง บลูเบอร์รี่ พริกหวาน สีเหลือง สีเขียว สีแดง ส่วนเรื่องวิตามินเสริมไม่จำเป็น ถ้าจะเสริมจริงๆ ก็เสริมได้ แต่ขอจากธรรมชาตินะครับ อันที่ห้าเลยคือพวกขนมปังนะครับ ปาท่องโก๋แซนด์วิช แย่กว่าน้ำตาลจริงๆอีกนะ เพราะการขัดสี การขัดเอากากใยออกไป จะยิ่งทำให้น้ำตาลในนั้นเนี่ยมันย่อยเร็ว อินซูลินพุ่งปุ๊ดแล้วก็ลงปั๊บนะครับ แล้วก็หิว แล้วก็อยากเปลี่ยนเป็นสูตรหมูคือขนมปังที่ทำมาจากแบคทีเรียที่สร้างกรดแลคติก อย่างเช่นขนมปัง sourdough ขนมปังไรย์นะครับ whole wheat whole grain แล้วก็เป็น whole wheat whole grain ที่ออร์แกนิกไม่ จี เอ็ม โอ เพิ่มอันสุดท้ายก็คือทำ ไอ เอฟ นะครับ ฝึกกินช่วงอดช่วง กินช่วงอดช่วง แล้วก็ไปออกกำลังกายตอนช่วง ไอ เอฟ ด้วย หรือนะอยากจะเสริมสารเสริมอาหารอะไรที่จะช่วยในตอนเช้านะเนาะจริงๆแล้วไปทำในธรรมชาติก่อน ไปออกกำลังกายรับแสงแดด เพิ่มภูมิธรรมชาติ วิตามินดีจริงๆเขาคือฮอร์โมนนะครับ เพื่อนๆมีวิตามินดีสร้างวิตามินดีกันเองได้อยู่แล้วนะครับ จากแสงแดดและมีหลากหลายงานวิจัย พบว่ามีความเชื่อมโยงกับคนที่มีระดับวิตามินดีต่ำกับความอ้วน และในเรื่องของการติดเชื้อโควิด การติดเชื้อในทางเดินหายใจ ดังนั้นนะครับไปตากแดดตอนเช้าก่อนจะกินอาหารเช้า หรือถ้าเกิดใครมีอาการขาดวิตามินดีอยู่ เช่นปวดหลังปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับ เหนื่อยง่าย ก็อาจจะหาสารเสริมอาหารที่เป็นวิตามิน ดี สาม มาเพิ่มได้ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูตัวอย่างวิตามิน ดี สาม เค สอง เพื่อนๆก็พิมพ์ว่า D เค แล้วถ้าเกิดหาไม่ได้เลยนะครับ งบน้อย ตากแดด เห็ดขาว ไข่แดง ปลาแซลมอน ปลาทูน่าใครอยากดูตัวอย่างอะไรนะครับ ก็พิมพ์ว่าสนใจคำเดียวนะครับเนาะมีเพื่อนถามว่าสเปรย์หมอโอ๊คหอมมากนะครับ นี่นะครับ สเปรย์แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อของหมอโอ๊คนะครับนะ เจ็ดสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะกลิ่นเมลอนและกลิ่นซากุระนะครับธรรมชาตินะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับก็พิมพ์ว่าสปเจ็ดสิบห้านะครับนะครับถ้าใครอยากได้แผ่นฆ่าเชื้อโควิดที่โรงพยาบาลหมอใช้ในห้องผ่าตัดนะครับเวลาหมอซื้อของกลับมาบ้านนะครับเพื่อนๆก็ต้องเช็ดนะเราไม่รู้ว่ามือใครไปจับมาบ้างนะครับใครอยากดูตัวอย่างก็พิมพ์ว่าสนใจ L นะครับเครื่องวัดออกซิเจนนะครับที่หมอสั่งมาจากอเมริกามาแล้วนะครับก็จะเป็นสีดำมีไฟ แอล อี ดี นะครับแล้วก็กดแล้วมาเร็วอย่างนี้เลยนะครับก็มาแล้วนะครับใครสนใจนะเครื่องวัดออกซิเจนจากอเมริกานะครับก็พิมพ์ว่าสนใจออกนะครับหมอหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์นะครับเรื่องของห้าอาหารเช้าอันตรายมากนะครับที่คนอ้วนอยากผอมเร็วห้ามกินรวมถึงความรู้เรื่องลดความอ้วนแบบเข้าใจง่ายถ้าได้ประโยชน์นะครับช่วยแชร์กด subscribe ใน YouTube กดแชร์ใน Facebook ทิ้งคำถามเจ๋งๆลงมาได้เลยนะครับหรือว่าแบ่งปันประสบการณ์ให้หมอได้เลยนะครับหมออยากให้เพื่อนๆทุกคนไร้พุงแข็งแรงอายุยืนนะครับอยู่เกินหนึ่งร้อยปีผมหมอโอ๊คสุภฤกษ์ สวัสดีครับ